สวัสดีค่ะ
เจนค่ะ
เย้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องสีสารแสงสีเอ้ยสารสีแสงสีเอ้ยแสงสีสารสีเอ้ยถูกแล้ว ค่ะคลิปนี้นะคะก็จะทำขึ้นเพื่อเป็นการเรียนการสอนในวิชาฟิสิกส์ค่ะ
ค่ะต่อไปค่ะก็ขอเชิญรับชมเนื้อหาได้เลยค่ะ
เอ้
สีนะคะจะประกอบด้วยแสงสีและสารสีค่ะ แสงสีปฐมภูมิ จะมีสีแดงตัวย่อ R สีเขียวตัวย่อ G และสีน้ำเงินตัวย่อ B ค่ะ ส่วนสารสีปฐมภูมินะคะ สีเหลืองตัวย่อ Y ค่ะ สีแดงม่วงตัวย่อ M ค่ะ สีน้ำเงินเขียวตัวย่อ C ค่ะ
แค่ แสงสีนะคะ แสงสีปฐมภูมินะคะ ได้แก่สีแดงค่ะ สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็สีเขียวค่ะ เมื่อนำสีแดงมารวมกับสีเขียวนะคะ จะได้สีเหลืองค่ะ เมื่อนำสีแดงมาผสมกับสีน้ำเงินนะคะ ก็จะได้สีแดงม่วงค่ะ เมื่อนำสีเขียวมาผสมกับสีน้ำเงินนะคะ จะได้สีน้ำเงินเขียวค่ะ ส่วนแสงสีเติมเต็มนะคะคือสีขาวค่ะ สารสีปฐมภูมินะคะ ได้แก่สีเหลืองค่ะ แล้วก็สีแดงม่วงค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินเขียวค่ะ เมื่อเรานำสีเหลืองมาผสมกับสีน้ำเงินเขียวนะคะ ก็จะได้สี เขียวค่ะ เมื่อเรานำสีเหลืองนะคะ มาผสมกับสี แดงม่วงนะคะ จะได้สีแดงค่ะ ส่วนเมื่อเรานำสีน้ำเงินเขียวมาผสมกับสีแดงม่วงนะคะ ก็จะได้สีน้ำเงินค่ะ ส่วนแสงสีเติมเต็มของสีนี้นะคะ ก็คือสีดำค่ะ
ต่อไปเราไปทำโจทย์กันเลยค่ะ
ครับเรามาเริ่มทำโจทย์เลยนะครับ ข้อ 1 เมื่อฉายแสงสีเหลืองลงบนใบไม้สีเขียว จะมองเห็นใบไม้เป็นสีอะไร ใบไม้สีเขียว เราฉายแสงสีเหลืองลงมานะครับ สีเหลืองนั้นเกิดจากสีแดงรวมกับสีเขียว สีเขียวเนี่ยจะดูดกลืนสีแดงนะฮะตัดสีแดงทิ้ง จึงทำให้ตาเราเห็นแค่สีเขียว ข้อ2นะครับ เมื่อฉายแสงสีขาวกระทบทั้งตัวของหญิงสาวคนหนึ่ง เห็นสวมกระโปรงสีแดงและใส่เสื้อสีขาว เมื่อฉายแสงสีเหลืองแทนจะเห็นกระโปรงและเสื้อสีใด เขาบอกว่าสวมกระโปรงสีแดงนะครับ กระโปรงสีแดง ฉายแสงสีเหลืองลงมา สีเหลืองเกิดจากสีแดงบวกสีเขียวเหมือนเดิม สีแดงดูดกลืนสีเขียวทิ้งไป จึงทำให้เราเห็นออกเป็นสีแดงเหมือนเดิมครับ ถึงแม้จะใส่แสงสีเหลือง นี่ดูเสื้อสีขาว เราใส่แสงสีเหลืองลงมา ใส่แสงสีเหลืองลงมา สีขาวนั้นจะไม่สะท้อน จะไม่ดูดกลืนสีอะไรเลย จึงทำให้สะท้อนลงมาเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม ทำให้เสื้อเป็นสีเหลืองครับ
ต่อไปข้อ 3 นะคะ เมื่อฉายวัตถุด้วยแสงขาว เห็นวัตถุกอไก่ มีสีขาวและวัตถุขอไข่มีสีเขียว วัตถุทั้งสองเป็นวัตถุโปร่งแสงค่ะ ถ้าฉายวัตถุด้วยแสงสีแดง อยากทราบว่าวัตถุกอไก่และขอไข่ปรากฏเป็นสีอะไร วัตถุกอไก่มีสีขาวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากสีขาวเนี่ยจะไม่ดูดกลืนแสงใดสีใดๆเลยค่ะ วัตถุกอไก่เป็นสีขาวค่ะ และวัตถุขอไข่ก็มีสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเรานำแสงสีแดงมาฉายนะคะ ฉายลงวัตถุกอไก่ที่มีสีขาวนะคะ จะได้แสงที่ออกมาเป็นสีแดงค่ะ เพราะว่าสีขาวจะไม่ดูดกลืนสีใดๆเลยค่ะ ส่วนเมื่อนำสีแดงมาฉายที่วัตถุที่สองขอไข่นะคะ ก็จะได้สีออกมาเป็นสีดำค่ะ เพราะว่าสีเขียวจะดูดกลืนสีแดงค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ 4 ค่ะ ถ้าตาของเรามองดูแสงสีน้ำเงินเป็นเวลานานๆ แล้วเปลี่ยนมาดูแสงสีขาวทันที เราจะมองเห็นเป็นแสงสีใดค่ะ เรามองน้ำเงินนะคะ มองน้ำเงินนานๆ อันนี้คือแสงสีปฐมภูมิค่ะ เมื่อเรามองน้ำเงินนานๆ น้ำเงินจะบอดชั่วขณะค่ะ แล้วเรามาดูแสงสีขาว เราจะเห็นเป็นสี แดงบวกกับ สีเขียวค่ะ ซึ่งแดงรวมกับเขียวก็จะได้เป็นสีเหลืองค่ะ ต่อมานะคะข้อ 5 ค่ะ นายกเป็นคนตาบอดสีแดงแต่ไม่ตาบอดสีเขียวและสีน้ำเงิน การตาบอดสีแดงของเขาเกิดจากอะไร และถ้าเขาขับรถเขาจะเห็นสัญญาณไฟจราจรสีแดงสีเหลืองและสีเขียวเป็นอย่างไร นายก ตาบอดสีแดง นะคะเกิดจากเซลล์รูปกรวย มีปัญหาค่ะ แล้ว เมื่อ เขามองไฟจราจรสีแดง ไฟจราจรสีเหลือง และไฟจราจรสีเขียวนะคะ นายกตาบอดสีแดงแต่ไม่ตาบอดสีเขียวและสีน้ำเงินการตาบอดสีแดงของนายกเกิดจากอะไรและถ้าเขาขับรถเขาจะเห็นสัญญาณไฟจราจรสีแดงสีเหลืองและสีเขียวเป็นอย่างไร นายกตาบอดสีแดงเกิดจากเซลล์รูปกรวยมีปัญหาค่ะ และเมื่อเขาขับรถเขาจะเห็นไฟจราจรสีแดง สีเขียว และสีเหลือง เป็นอย่างนี้ค่ะเริ่มแรก แสงสีปฐมภูมิคือสีแดง สีเขียวและสีน้ำเงินค่ะเนื่องจากนายกตาบอดสีแดงเขาก็จะไม่สามารถมองเห็นสีแดงได้ค่ะ ดังนั้นสีแดงจะดูดกลืนสีเขียวและสีน้ำเงินค่ะ ทำให้ภาพวัตถุที่เรามองเห็นเป็นสีดำค่ะ สีเขียวนะคะแสงสีปฐมภูมิก็คือสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงินค่ะแต่ว่านายกตาบอดสีแดงค่ะ และสีเขียวจะดูดกลืนสีน้ำเงินค่ะทำให้วัตถุที่เรามองเห็นเป็นวัตถุสีเขียวค่ะ สีเหลืองค่ะ แสงสีปฐมภูมิก็คือสีแดงสีเขียวและสีน้ำเงินค่ะนายกตาบอดสีแดง สีเหลืองเกิดจาก สีแดง ผสมกับสีเขียวค่ะ แต่สีแดงในตาบอดสีแดงค่ะ ทำให้สีเขียวดูดกลืนสีน้ำเงินวัตถุที่เรามองเห็นก็จะเป็นสีเขียวค่ะ
Yes, please. Won't you come and put it down on me? Hey, my broken pieces, you pick 'em up. Don't leave me hanging, hanging. Come give me some. When I'm without you, I'm so insecure. You are the one thing I'm living for. Hey, I wanna be needed.